เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วได้อีกอย่าได้คิดที่จะหลีก
มันเป็นพันธุ์ของมันหรือไง
ต้องโดนสะกดให้ยิ้
หน้าก็เป็นไม้แดง
ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่ง
ไม่ว่าใจดี
อยู่โต๊ะริมใจฉันปริมเธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ไม่ใช่แค่ฝัน ที่ฉันต้องตื่น แต่ฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว
อ๋อที่จะ
เธออยู่ตรงนั้น อยากเพียงแค่ชิดใกล้ห้ามใจเท่าไรไม่ได้สักที
วันนี้วันหยุดมีโอกาสได้ไปเที่ยวสวนบ้านเพื่อนมีความสุขมาก ต้นไม้หลากหลาย มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ
ฟ้าเนี่ยพอพาแล้วมันจะกลายเป็นอะไรล่ะเป็นพรหมวิมานเป็นชายชน
และบอนสี นานๆเราจะมีโอกาสได้ไปบ้านเพื่อน เพื่อนปลูกต้นไม้ไว้เยอะมาก
อ๋อเป็นชายชนด้วยเป็นชายชนเป็นพรหมวิมาน
แล้วก็เขาใจดีมากแบ่งปันมาให้เราเยอะเลย
แล้วก็อะไรอีกตัวนึงว่า เขียวมันจะป้ายเนี่ยแต่ว่า
เพื่อนๆดูละกันค่ะ
เลยพามั่ง
สวยสดงดงาม
พา มันแล้วบอลก็ราคาไม่ค่อยนั่นเราก็เลยไม่ได้ขายเราแบ่งกันใครมาก็แบ่งกันเอาไป
มากๆนี่แหละสวรรค์บนดินความสุขที่ หาได้ รอบๆตัวเรา
เจอวันนี้นะคะอีกแล้วเนี่ย
เราจงทำสิ่งที่เรารัก
ดูมันโลกขนาดนี้ทำอะไรเราก็ไปแล้วไม่ได้
และชอบและอยู่กับมันอย่างมีความสุข ก็เลยเอาบรรยากาศสวยงามและต้นไม้หลากหลายนานาพันธุ์มาฝากเพื่อนๆที่ชอบ
ทำแล้วทำกับข้าว อะไรใจ บางคน มันห่วง
ปลูกต้นไม้กันนะคะ
เราบอกมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกพ่อใจเย็นๆไปเถอะ เราไปตั้งหลักดูไหมเขาก็ไม่ได้บังคับอะไรเรานักหน้านี่แค่วัน ไอ้น้องแพรมันลงทุนซื้อไอ้ป้ายมาให้ ก็ลืมจำไม่ได้เลยเด้อแหละ นี่ก็รดน้ำตายมันก็มีเน่า เดี๋ยวก่อนที่ว่าจะเอาต้นอะไรให้อีกต้นนึงว่าเดี๋ยวก่อนนะ เก็บมังกรนี่แบบนี่แช่น้ำเน่าไปเลยมันก็ขึ้น
โอ้ต้นนี้สวย
อ๋ออันนี้ใหญ่
ชอบเลี้ยงไม้ฟอร์มใหญ่
ใหญ่ เออ ทำไปเราก็ไม่ต้องรีบ
นี่ไงที่ให้มาเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เปิดไหม
เออใช่ใช่
<laughs>
ตัดไม่กระเด็น
อย่าไปต้องรับไปรับไม่เป็น
อืม
อ่ะ ดีดีดีอ่ะ
อืม
เห็นไหม ก็จะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะเราไม่ได้อะไร
สวย
ถ้ามันสวยเธอก็จะตัดทิ้งไม่ได้ เดี๋ยวก็จะตัดไว้กินแล้วนั่งกัน เดินไปเดินมาอยู่ตรงนี้ทั้งวัน 3 ใบ
อ๋อมันเป็นกาบๆเนาะ
500 เออมันเป็นบอลกาบบอลลูกไม้อันนั้นน่ะ
นี่นางผิว
นางพลิ้วนางพลิ้ว
ใบมันจะเป็นห่อๆนะ
หยิกหยิกอะ
อืม